สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานประจำบริษัทหลายอัตราเลยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจค่ะ งานเกี่ยวกับจิวเวลรี่ ต้องไม่พลาดงานนี้กันเลยนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บริษัทโทปาส บี เค เค จำกัดค่ะ เป็นผู้ผลิตเครื่องประดับเงินนะคะ เปิดรับสมัครพนักงานหลายอัตราค่ะ โดยงานนี้รับทั้งชายและหญิงนะคะ โดยตำแหน่งที่เปิดรับนะคะ มีพนักงานบรรจุสินค้าค่ะ พนักงาน คิว ซี พนักงานทั่วไป อันนี้รับเป็นเพศชายนะคะ โดยทุกตำแหน่งไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ค่ะ มีหัวหน้าคอยสอนงานให้ สวัสดิการของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับนะคะ มีชุดยูนิฟอร์มค่ะ ตรวจสุขภาพประจำปี ประกันสังคม วันหยุดประจำปี วันหยุดพักผ่อนประจำปีนะคะ ปรับเงินเดือนประจำปีค่ะ โบนัสประจำปี ของขวัญปีใหม่ อบรมสัมมนาต่างจังหวัดประจำปี ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ หยุดวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยบรมราชชนนี สิบสาม ค่ะ ติดกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า สำหรับผู้ที่สนใจสมัครงานนี้นะคะ จะต้องโทรไปนัดหมายวันสมัครงานก่อนค่ะ ติดต่อที่ฝ่ายบุคคลนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์สอง แปดแปดสี่ แปดเก้าเก้าเก้า ศูนย์สอง แปดแปดสี่ แปดเก้าเก้าเก้า นะคะ สนใจงานนี้โทรไปนัดหมายสมัครงานกันได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ